สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีเครื่องหยอดข้าวโพดมารีวิวให้ดูนะคะ เครื่องหยอดข้าวโพด4แถว จานคู่นั่งขับ 4 ถังข้าวโพด 2 ถังปุ๋ยนะคะ คานความกว้างของคานกว้างมากนะคะ2 เมตร 20นะคะ ความกว้างของคาน2 เมตร 20นะคะ แน่นหนานะคะ ทีนี้ กงจักร จะมี2กงจักรนะคะ มี2กงจักรนะคะ มี2กงจักร แต่ละกงจักรใช้เพลาคนละตัวนะคะ คือใช้คนละเพลาคนละตัว ใช้งานคนละ คนค่ะ <coughs> ข้างละคน ถังนะคะ4ถัง 4 ถังข้าวโพด2 ถังปุ๋ยนะคะ ช่วงร่องของข้าวโพดตัวร่องนะคะ ห่างความกว้างก็65 เซนนะคะ ร่องของมัน ร่องละ65 เซน ขาจากขาหนึ่งไปขาหนึ่งก็คือร่องหนึ่งนะคะ65จากร่องมาร่องนี้ก็65จากร่องนี้มาร่องนี้ก็65นะคะ65 เซนนะคะ65 เซน ถังปุ๋ยใหญ่มากค่ะถังปุ๋ย ถังใหญ่ถังข้าวโพดก็ทั้งหมด4ถังนะคะ4ถัง ตัวนี้นะคะ มีจานให้2จานนะคะจานที่หยอดข้าวโพดมีจานให้อยู่2จานค่ะ จานหนึ่งนี้ช่วง ระยะห่างของต้นข้าวโพดก็จะประมาณ20เซนอีกจานหนึ่งก็จะประมาณ25เซนให้ลูกค้าเลือกเอาว่าอยากให้ห่าง25หรือ20เซนก็เปลี่ยนจานเอานะคะจะมีจานแถมไปนะคะ นะคะ วันนี้มาทั้งหมด5เครื่องนะคะ กำลังเอาลงนะคะกำลังเอาลงนะคะเอาลงได้แล้ว2เครื่องนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมานะคะที่เบอร์โทร094-469-9224นะคะ ดูจานแหวกนี้ ใบขี้เมานะคะ14 นิ้วนะคะ ทั้งหมดอยู่4คู่4คู่ก็เป็น8 ใบนะคะดูตัวกบนะคะขากบ ดูขากบค่ะ ขากบก็แข็งแรงทุกอย่างแข็งแรงทนทานนะคะโชคก็โชคใหญ่นะคะ นี่นะคะ สนใจทักมานะคะมาทั้งหมด5เครื่องนะคะ มาทั้งหมด5เครื่อง ไม่ผิดหวังค่ะส่งทั่วไทยค่ะเก็บเงินปลายทางนะคะ เครื่องหยอดข้าวโพด4แถวจานคู่นั่งขับ แบบ ขาอิสระนะคะ ตัวนี้กันซุดนะคะกันซุดด้วยนะคะ สนใจทักมานะคะ ที่เบอร์โทร 094-4699224 นะคะ มีของให้บริการค่ะ ส่งถึงบ้านนะคะ ส่งถึงบ้านนะคะ เก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ ดูรีวิวร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ มีของให้ค่ะ ลูกน้องไปส่งถึงบ้านนะคะ ถึงบ้านเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่รับชมรีวิวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ